บ่ดีนะ อยู่เฮียนเนาะ อย่าว่าแต่เฮ็ดธุรกิจสำเร็จเลย ธุรกิจมีหลาย
ทำธุรกิจ ทำเตาแหละ ธุรกิจมืด
ในติ๊กต็อกมันนะ
โย่ เผาถ่านขายได้เงินดีแท้เด้อ สิบอกให้
สอบละ 100
โย่
ตาย ตายค่าอันเตานั่นนะ
สอบละ 100
รวมทั้งที่เป็นตายค่าเตา
เดี๋ยวไปเบิ่งเจ้าออก ขายเฮ็ดซ้ำเต้าที่เฮา ถ้าเฮาไปหาน่ะ เต้าอยู่ไหน
คันมีไม้เนี่ยดูเฮ็ดนะได้เงินเด้อ เฮ็ดเผาถ่านบ่ทางเหนือเขาเผาถ่านขายอยู่เขารวย
ขนาดมาลำไยไปครอบเบิดจังสิ
ยามกินก็สามัคคีกันกิน ยามเว้าก็สามัคคีกันเว้า ยามนอนก็สามัคคีกันนอน <laughs> โพดเนาะ
กินแล้วก็นอนเจ้าค่ะ
เออ กินแล้วก็นอนกองกันเด็ดนี่ สามัคคีกันนอน นี่แหละ กินอิ่มแล้วก็นอนกองกันพี่น้อง ยามเว้าก็สามัคคีเว้ากันอยู่พี่ ยามกัดก็สามัคคีกัดกัน
พูดเอ้ยทางคุณ
กูอยู่เฮือนกูก็ขาดไม่ได้เดี๋ยวก็โยนโยนไปเลยเด้กลาง ดมนั้นมีแฮง มีแฮง เป็นอะไรนะ กินอิ่มโพดบ่ สักปอฮ้อนกระดกกระเดี้ยแท้บ่ จะองศาวะ แม่น 40 บ่จ๊ะ
ไปทางใดต่อบัดนี้
เป็นอายฮ้อน บ่เป็นตาไปเสียดอก
ไปก็ฮ้อนตอนนี้บ่ไหว
โอ้ย ขับรถจักรตอนนี้แหมแหมตายพอดี ขับไปนอนในเฮือนผมจังมาแหม ฮ้อนบ่
39 องศา
ตารางเฮือนนี่ได
อยู่ได้แค่กี่สิ
ตารางเฮือนนี่ฮ้อนบ่ เอ้า มันแห้งเพราะว่า
โอ้ย
เซอะ
เซอะ เซอะ
ต้มซั่ว ต้มซั่ว บ่คันต้นพางเป็นใบออกเป็นหมากออกนี่สิเย็นนี่ ปกติอยู่ฮ่มนี่มันสิเย็น
มันยังมีกล้องเบอร์
โอ้ย สีเพิ่นยังบ่ได้เข้าเตา
โอ้ย ใจขาด
ใบมันหล่นมัน
มันจะไปกินข้าวมาซะนะ
หาอย่างเย็นๆมากิน
เต่านะ โอ้ย มึงน่ะสิฮอดที่สี่อีกแล้วนะ
สองเสี่ยวนอนเฝ้าขี้สีก
นางเฒ่ากินแล้วแล้วก็ห่วง
สบายดีจ้าทุกคน
คลิปเพิ่นจะคั่นโฆษณาหรือเปล่า
เฮ้ย คั่นหรือบ่คั่น มันลงแล้วหรือบ่ คลิปบางทีคันเฮาบ่เบิ่งน่ะ มันตัด มันไอ้ค้างเป็น
แล้วสั่งซื้อก็บ่ได้ตั้ง
มันค้างน่ะค้างอย่างซั่น คือซั่นน่ะ คันที่ค้างน่ะค้างเป็น 30 ชั่วโมงผู้ใด
นะ
ต้องคอยเบิ่งจนโหลดแล้วผู้ใด
จะคั่นเวลาอยู่บ่ คั่นโฆษณาอยู่บ่
นางบ่สนดอก บ่แม่นนางได้ครบกำหนดนางแล้วบ่จัก กำหนดจักเหรียญ 100 เหรียญบ่
วงเงินเราเต็มแล้ว
เต็มแล้วบ่จัก
โอ้ย
เบิ่งในบ่อนอยู่นะ จุดเทิงที่ว่า โอ้ย เย็นกว่าบ่จัก
เห็นบ่
มันมุงแยะจาดได้
เฮือนหลังนี้แกนแกนโคน
ขนาดฮ้อนติ
อยู่นั่นนี่แหละ
ขนาดฮ้อน
ปลาค่อใหญ่
ปลาเดี๋ยวสิบ่เนี่ย กระเพาะขึ้นกัน
โอ้ ปลา
ไทยล่ะ
อยู่บ้าน
บ้านตัว โอ้ ตัวซำกกซาว สิกะเอาขึ้นไปเซ่บ่
ฮะ
ปลาค่อ
เดี๋ยวว่าปลาสะโด ปลาค่อขึ้นมาใหญ่แท้
ปลาค่อ ตัวละโล 2 โล
อ๋อ
เอาไปจับไปช็อต
โอ้ย อยากกินไอ้ต้มอะไรมันนี่เด้ เฮามักกินคือมักกินต้มไอ้
กินแก้ม
พุงมันนะ
แก้มมันน่ะ
ครึ่งพุงมันไปหาหัวนะ เฮามักหมัก
ต้มส้ม
อยู่ไทยนั่น ไปหาเลาะซื้อพุงปลานะ
โอ้ย แพงเด้อ
แซ่บเด้อ ต้มพุงปลาค่อ แต่แพง ปลาค่อใหญ่สิพุงแล้วเขาเจ้าสิตัดแต่เอาพุงมันกับหัวหั่นนะ แต่มันว่าต้มแซ่บ
เขาหันได้หลายราคาปลาตัวเดียวนะ
เออ
ต้มนี่
เอาแค่ครึ่งหัวมันกับมันสิมีติดพุงติดไข่มันมาแล้วก็หัวมัน
ต้มพุง
โอ้ย แกงส้มต้มแซ่บคักกระดอกกระเดี่ย เพราะว่าเฮามักเลาะหาซื้อจนได้
สิงหาก็ยัง
เป็นอย่างนั้นดีนะ เดี๋ยวว่ากระเพาะขึ้นนะ
แม่น มีส่วนกระเพาะขึ้นนำ กับมันฮ้อน
มันฮ้อนโพด 39 40 องศา ตื่นมาตี 5 ลงไปยามเบ็ดนะ นึกว่าสิหนาวแล้ว ใส่เสื้อแขนยาวเข้าไปบ่ฮอดของซ้ำเหื่อออกแล้ว เออ ว่าเดี๋ยวนี้เป็นแนวนี้แล้ว ปกติตื่นมาตี 4 ตี 5 มันสิหนาวแต่ว่า
ตี 5 กับคุมื้อนี่มันแจ้งไว
คนปัดฮ้อน จนเหื่อสัตว์ออก
กินยาลงก่อน
ยากระเพาะบ่นี่นะ
ยาแก้ไมเกรนเว้ย
กระเพาะขึ้น ยาแก้ไมเกรน
จักเม็ดนะ ว้า ต้องกินหลายขนาดนั้นวะ
มันกับมิน
เฮาน่ะแขะยาอย่างนี้
กินน้ำจ้ะพี่
น้ำตากแดดจน
คุณน้ำเย็นน้ำร้อนคุณ
มันกินน้ำสางบ่ คือสีคือน้ำสาง
ยังไปหาน้ำสาง โอ้ย กินข้าวได้เลย
ผู้ใดก็บ่มีความสุขคือนางเทยเฒ่าดอก เราน่ะจุสภาพแล้วก็นอนหลับ เรากินอิ่มนอนหลับ กินง่ายนอนง่าย
เราไปลง
เรากินง่ายนอนง่าย คือว่าเราไว
คลิป ไว เราลงแล้วบ่
เข้าไปเบิ่งแล้วลงยัง
เฮ้ย มานั่งเบิ่งโทรทัศน์ดู โทรทัศน์กระตากแดด
ห่มบัดเดียวฮอด ห่มอย่างนี้ หาบ่อนอยู่เย็นๆ อยู่ เถียงนาแล้วบ่อนมันเย็น
ส่วนน้ำนองเนาะ
น้ำนองได้แต่เดี๋ยวอาบไปตาอาบเด้อ สิเป็นไข้เนาะนะ
โดนจุ้ม
ไปเล่นน้ำของผู้
อ๋อ
ไปลาบแล้วไปมือคอมือน่ะ
สงกรานต์ปีนี้จะสิเล่นน้ำหรือบ่ ย่านเป็นไข้
ไปนั่งเล่นอยู่นะผู้ ไปนั่งเล่นอยู่นะ เย็นๆ ได้แพปลาอยู่บ้านหนองบัวนะ
ของเจ๊เจี๊ยบคือยังบ่เห็นลง นี่นางวงเงินเก็บ
นางสิสนบ่ นางนอนอย่างเดียว บ่ได้สอเอิ้น บ่ได้สนบ่นะ เฒ่าเอ้ย ลงคลิปแล้วบ่เฒ่า
ลงแล้ว
ลงแล้ว
โอ้ย สกอู้ท่าเดี๋ยวได้หาได้ทานหน่อยอยู่ในโกงนะ
เขาเว้นฮอด
ตื่นอยู่ไอ้เฒ่านะ บ่ได้กับ เฮ้ย บ่ได้เครื่องมันได ยังหลับต่อเฉยเลย ถามตะเวนเสี่ยวนะ มันเครียดผู้ใดกระดอกกระเดี้ยแท้
เด้เนาะ คนชาวบ้านเขาคืออีปิเขาติกัน เคยผิดกัน
เฮ้ย มันคือบ่เครื่องละคายเครื่องเลย
ช่วงนี้ข้าวแห้งก็มีแต่ข้าวกระเทยตีกัน
เนาะ
ล่าสุดนะจะเลือดตกยางออกเนาะ กระเทยซอย 11
คือว่าอยากปั้มอันพระธุดงค์
เออ เฮ้ย คิด
เคยแน่
โพดเนาะเฮ้ยเนาะ ขี่รถจักรตามนะบ่ มันก็เกินมนุษย์โพด โอ้ย สามัญสำนึกมนุษย์ให้เป็นกระเทยก็ได้ รถไปขี่รถตามพระแล้วไปเว้า แล้วไปเว้า โอ้
แล้วพระให้บ่
แบบนั้นก็เป็น เขาก็ถ่ายคลิปประจานอยู่ บ่เห็นบ่ คลิปกำลังดังในวันละ
ว่าอีเฒ่าเบิ่งอีเฒ่านี่ อีกระเทยอันนี้ก็อยากกินโคย อย่ากูคือมึงแหละกูว่า
เขากูอีกแล้วเรา
เอาบ่สิผิวน้ำไปฮอด
เกินโพด คนเฮาก็ได้
ตั้งว่าเกินเนาะ
เออ เกินโพด เห็นว่าก็ได้เฮ็ดเสื่อมเสียก็ดอกกระเดีย รถจะไปได้ตามไอ้ยาคูพระธุดงค์และขี่มอเตอร์ไซค์ตามเพิ่น
ขี่รถไกลไปไกลมานี่รดน้ำกันยอดยอด
ไปเฮ็ดติสู อ้าว สวรรค์เขาเล่นบ่แฮง แต่กูบ่เล่นนำได้
หนีกัน
ไปเล่นน้ำเสียงรถไป
มันก็สดพอเสี่ยวเข้าเฮือนเด้อเฮ้ย บ่ได้ฮอดอยู่ในเฮือนนะเฮ้ย สดพอเสี่ยวเข้าไปตี้ ไปนอนเป็นหมู่กัน
สิเป็นขี้เปียกแต่หา
บ่ได้เม่นพระเจ้ามึงบ่ได้เม่น
โอ้ย แม่นแหละ
อีหลีเหือฮ้อนฉันเลยก็บ่ได้เม่นเสี่ยวมึงนั่น
เมื่อวานนี้
โอ้ย เมื่อก็รู้สึกไปเยอะ
เอาเมื่อพนังลง
กูก็ว่าสิเมือคือกันแหละ บ่าย 2 กว่าสิเมือหาเฮ็ดกับต้นหมอกต้นไม้
นางเฒ่าเป็นลม
จะได้เมือแล้วแหละ เมือเฮ็ดกับต้นหมอกต้นไม้นะ ให้แดดอ่อนก่อน
ปลูกเนี่ยมันก็หุบ มันเหี่ยว มันยุบอยู่เลยนะ
บ่ต่อย
เข้าหน้าฝนน่ะ พวกเธอปลูกผักปลูกหยังขายได้ เอาผ้าสแลงมามุงโลด อาจารย์ก็เฮ็ดโดมเป็นหลังคานั่นโลดติ แห่งกะงาม ผักปลูกผักขายปลูกไปตลอด
ผักสแลมก็เอามาอ้อมเฮือนไปเลย เออ ซื้อใหม่อีกซะบ่
เฮ็ด
สองไม้ล่ะ
ติดสองคนแต่เฮ็ดจะดอกหดกันได้ซะดิ
โอ้ย สิเมื่อแล้ว
เพื่อสิหดแล้ว มื้อละ 2 ชั่วโมง หดต้นดอกไม้เพื่อสิแล้ว
บ่ไหวแล้วบ่
<laughs> บ่ได้ชนเด้อ
อะไร
<laughs> เฮ้ย มันหลับอีหลี มันเฮ็ดตีหลับบ่
500 โอน 100,000 ได้ไหมเสี่ยว โอนค่าบัตรเติมเงินได้ อย่าลืมเด้อ
500
บ่เสี่ยง อ๋อ กลัวเมียอีก
น้ำลายจนผีได น้ำลายแม่เสี่ยว